สวัสดีครับ มาต่อระบบเช็คชื่อออนไลน์กันครับ ในคลิปนี้ครับเป็นคลิป EP ที่ 21 ครับ ในส่วนของอาจารย์นะครับ เราจะทำแก้ไขการแสดงข้อมูลนักศึกษานะครับ ก็คือให้แสดงรหัสนักศึกษานะครับที่ เราได้ข้อมูลมาจากการลงทะเบียนนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมนะครับ เรากลับมาที่ระบบของเรานะครับ ก่อนหน้านี้ครับได้พาทำระบบลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีให้กรอก ข้อมูล รหัสนักศึกษา ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลของนักศึกษา นะครับผมทีนี้ครับส่วนของหลังบ้าน หรือว่าส่วนของอาจารย์ เราจะต้องให้มีการแสดง รหัสนักศึกษานะครับ ที่อยู่ในตาราง tbl_std ครับ นะครับคอลัมน์นี้ครับ std_code คือก่อนหน้านี้ครับเราเรียกแสดงข้อมูลจากคอลัมน์ std_id นะครับซึ่งมันเป็นแค่ลำดับนะครับ มันไม่ใช่รหัสนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องมาแก้ไขนิดนึงนะครับ ให้ตัวข้อมูลนะครับมันมีความ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ตัวระบบนะครับแสดงรหัสนักศึกษาที่เป็นรหัสนักศึกษาจริงๆนะครับ ที่ไม่ใช่จากลำดับที่ลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ครับการจะเข้าไปแก้โค้ดก็เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องมา ไล่แต่ละสเต็ปก่อน นะครับ โดยที่หลังบ้าน นะครับ ระบบหลังบ้าน หรือว่าในส่วนของอาจารย์เราต้องมีการล็อกอินเข้าไป นะครับ ผมต้องล็อกอินเข้าไป ซึ่ง username password นะครับ ก็คือให้ไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ อยู่ใน tbl_teacher นี่ครับ นะครับ tbl_teacher นะครับ เมื่ออาจารย์นะครับ หรือว่าคุณครูมีการล็อกอินเข้ามาแล้ว ก็จะมีการเรียกใช้ controller ที่ชื่อว่า teacher ถามว่าดูได้จากตรงไหน ดูได้จาก URL ด้านบนครับ นะครับ controller teacher function index ทีนี้ครับ เราจะเข้าไปเพิ่ม การแสดง รหัสนักศึกษา เราจะเข้าไปแก้ตรงไหนบ้าง นะครับ ส่วนแรกครับ พอเราคลิกดูการเช็คชื่อนะครับ คลิกดูการเช็คชื่อครับ มายังหน้าฟอร์มเช็คชื่อใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ รหัสนักศึกษาตอนนี้ครับมันแสดงจากลำดับอยู่ นะครับ มันไม่ได้แสดงข้อมูลรหัสนักศึกษาที่มาจาก std code เพราะฉะนั้นเราก็จะมาไล่เปลี่ยนกันครับ ไฟล์แรกที่เราจะเข้าไปเปลี่ยนกันนะครับ เหมือนเดิมครับ เราโฟกัสที่ URL ด้านบนก่อน Controller ที่เรียกใช้งานในตอนนี้ครับcontroller ชื่อว่า teacher function check in form นะครับผมฟังก์ชัน check in form เรากลับไปที่โค้ดของเรา เปิด controller teacher ขึ้นมา Controller teacher ครับ และฟังก์ชันที่เราจะเข้าไปแก้ไขครับ check in form นี่ครับ ลองเช็คชื่อฟังก์ชันดีๆก่อนนะครับว่าถูกไหม check in form นะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน check in form มีการเรียกใช้ view ชื่อว่า std_list_view ครับนะครับ นี่คือไฟล์ที่เราจะต้องเข้าไปแก้ข้อมูลนะครับ จากนั้นครับเราไปที่โฟลเดอร์ view ครับ แล้วก็หาไฟล์ view ที่เราจะเข้าไปแก้ไขก็คือ std_list_view เปิดขึ้นมาครับ ส่วนของ view นะครับผมเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเจอ tag table ครับ ที่ใช้ในการแสดงข้อมูลนี่ครับ tag table ที่ใช้ในการแสดงข้อมูล ก็คือแสดงหน้านี้นั่นเอง ส่วนที่เราจะเข้าไปแก้ครับคือคอลัมน์แรกครับรหัสนักศึกษา เราจะต้องมีการ echo ข้อมูลจากตาราง tbl_std คอลัมน์ที่ชื่อว่า std_code นะครับคอลัมน์นี้ครับ std_code ถ้ากลัวพิมพ์ผิดนะครับ ให้คุณดับเบิลคลิกแล้วก็คัดลอกมา คัดลอกมาเสร็จแล้วครับ กลับมาที่ view ของเรา จากนั้นครับให้คุณโฟกัสตรงนี้ครับ td ที่มีการ echo stdid ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น std_code ครับถ้าก๊อปมาแล้วก็วางได้เลย วางแล้วก็เซฟนะครับ วางแล้วก็เซฟนี่ครับ จากนั้นครับเราลองเซฟแล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์เห็นไหมครับผม เป็นรหัสนักศึกษาที่มาจากคอลัมน์ std_code เรียบร้อยแล้วนะครับลองดูวิชาอื่นครับ กลับไปหน้าหลักคลิกเช็คชื่อ เห็นไหมครับ มันจะมีการแสดงรหัสนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มาจากคอลัมน์ std_code เสร็จไฟล์แรกแล้วนะครับ ไฟล์ที่ใช้ในการเช็คชื่อครับ ต่อไปไฟล์ดูประวัติครับนะครับ ไฟล์ดูประวัตินะครับผมเดี๋ยวดูใหม่ครับวิชาเมื่อกี้ยังไม่เคยมีการเช็คชื่อ มันก็เลยไม่มีข้อมูลนะครับเรามาดูข้อมูลเห็นไหมครับ อันนี้คือประวัติของการเช็คชื่อ คอลัมน์แรกครับ รหัสนักศึกษาเหมือนเดิมครับ ยังแสดงข้อมูลจากลำดับที่มีการลงทะเบียนเข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแก้ครับ ให้เป็น echo ข้อมูลจากคอลัมน์ที่ชื่อว่า std_code เหมือนเดิมครับ ก่อนจะเข้าไปแก้อะไร เราต้องดู URL ก่อนนะครับ Controller ที่เราเรียกใช้ชื่อว่า teacher ฟังก์ชันที่เราเรียกใช้งานในหน้านี้คือ check detail by date นะครับ check detail by date นะครับ ให้ double click แล้วก็คัดลอกไปครับ คัดลอกไปแล้วก็เราไปค้นหาใน controller teacher ครับ ในกรณีที่โค้ดมันมีเยอะมากนะครับ เราจะมานั่งไล่ดูทีละบรรทัด มันก็อาจจะเสียเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการค้นหาชื่อฟังก์ชันได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ controller teacher นะครับ ถ้าคุณใช้ Windows อยู่ นะครับ Windows อยู่นะครับ ให้คุณกด Ctrl แล้วก็ F Funky หรือถ้าคุณใช้เครื่อง Mac Mac OS นะครับ MacBook นะครับ คุณกด Command แล้วก็ F เหมือนกัน F Funky ครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างค้นหาเข้ามาอยู่ด้านล่างของหน้าจอ นะครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรม Sublime Text ในการเขียนนะครับผม แล้วก็วางชื่อฟังก์ชัน นะครับ เห็นไหมมันก็จะเจอเลย ถ้าเจอมันจะไฮไลท์เป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ ไฮไลท์เป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ จากนั้นครับเราก็กด ESC ครับ ทีหนึ่งเพื่อปิดฟอร์มในการค้นหาไป นะครับเรารู้แล้วว่าฟังก์ชันนี้นะครับอยู่บรรทัดนี้ ส่วนต่อไปที่เราต้องไปไล่โฟกัสก็คือ view ครับ ไอพวกการ query ข้อมูลพวกนี้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะแก้ก็คือส่วนของ view ครับ นี่ครับ ชื่อไฟล์ค่อนข้างยาว history ครับ underscore check underscore in underscore list underscore view นะครับ ชื่อค่อนข้างยาวนะครับผม หรือใครจะเปลี่ยนให้เป็นชื่อสั้นมากกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับผม จากนั้นครับเราเปิด view ขึ้นมาครับ ไปที่ folder view แล้วก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ history check in list view จากนั้นครับมาโฟกัสที่ table เหมือนเดิม หรือว่าตารางแท็กตารางนะครับแท็ก table นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนที่เราต้องเปลี่ยนครับที่มีการ echo row stdid เราก็เปลี่ยนเป็น std code พิมพ์เอาเลยนะครับพิมพ์มาเลยก็ได้เหมือนกัน นะครับ เปลี่ยนจาก std underscore id เป็น std underscore code นะครับผม จากนั้นก็ save ครับ save แล้วก็ refresh ดูผลลัพธ์ Refresh นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงนะครับ รหัสนักศึกษา จากคอลัมน์ std underscore code เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ต้องการแก้นะครับให้ระบบมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ แสดงข้อมูลที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับผม มีแค่ 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกครับ ฟอร์มเช็คชื่อ นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ 2 ครับ ดูประวัติการเช็คชื่อครับ นี่ครับ จะดูประวัติวันที่เท่าไหร่ที่มีการเช็คชื่อนะครับ ก็จะแสดงทั้งหมด แล้วก็คอลัมน์ที่เป็นรหัสนักศึกษา นะครับ คอลัมน์แรกครับ ก็จะแสดง ข้อมูลรหัสนักศึกษาจากคอลัมน์ std underscore code นะครับ มี 2 ไฟล์นะครับ ก็ค่อยๆไล่ทำนะครับ ระบบเราจะได้ สมบูรณ์แล้วก็มีการแสดงข้อมูลได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับผม ในคลิปต่อไปครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็นหัวข้อนี้ครับ ทำระบบลบข้อมูลนักศึกษา นะครับในกรณีที่นักศึกษาพิมพ์ข้อมูลเข้ามาเล่น นะครับเราจะให้สิทธิ์อาจารย์ครับเข้าไปลบเลยนะครับถ้าข้อมูลนี้ไม่ได้ใช้นะครับลบออกก่อนก่อนที่จะมีการเช็คชื่อ นะครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ